อ่าเก็บกระเป๋าเรียบร้อยทีนี้ก็ได้เวลาเที่ยวกันแล้วอันนี้ไงที่พี่ไปหยิบมาจาก
ครับ
information
โอ้โหมันดูเป็นทุ่งดอกไม้
ใช่
ใหญ่
ตรงบริเวณนี้นะคะเขามี park park หนึ่งที่ชื่อว่าฮิซุจิยามะ park
ๆครับ
ถ้าเกิดว่ามาในช่วงเนี่ยประมาณสักเดือนปลายเดือนเมษาเจอแน่ๆ pink moss สวยๆแบบนี้
ดอกไม้ อ๋อ
ดูจากในแผนที่เนี่ย มันเดินไปจากโรงแรมได้เดี๋ยวเราเริ่มเดินไปเลยออกจากโรงแรมเลี้ยวขวา
อือฮึ เลี้ยวขวาทางนี้
ตามมา
โอ้โหเจ๊ แผนที่เก็บเลย
ทำไม
มีป้ายบอกมีหลายภาษา
อ่า
ฮิซูจิยามะปาร์คทางนี้ หนึ่งจุดสาม กิโลเก็บไปนำเอง
อ๋ออ่ะตามตามก็ได้ตามก็ได้
โอ้ เห็นแบบนี้อยากเดินเข้าไปเร็วๆครับ คนเดินเข้าเดินออกเยอะอย่างเงี้ยแปลว่าข้างในต้องมีอะไรแน่นอน
มาเห็นไหมนี่ฉันเตรียมอาวุธมาแล้ว
ใช่ไหม โอ้ได้ข่าวของใหม่
สี โอ้โห แค่ทางขึ้นก็สวยแล้วอะ
ขึ้น ไปเดินดีๆ โอเค
ได้แล้ว
มีเหมือนกัน โอ้ย
คนเยอะมากไปทางนู้นดีกว่านั่นน่ะเห็นชมพูชมพูแล้ว
ไปสิ โอ้โห โหชอบจังเลยอ่ะคือออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเคยมาญี่ปุ่นหลายครั้งแล้วก็เคยได้ยินเรื่องของ
อืม
pink moss มาแต่ว่าไม่เคยมาเห็นด้วยตัวเอง
อืม อืม
พอมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราจินตนาการว่าเฮ้ยต้นไม้อยู่กับพื้นเนี่ยมันน่าจะเป็นสีเขียวๆหรือว่าเหลืองๆเต็มที่
อืม
พอมาเจอแบบโอ้โหเป็นทุ่งสีชมพู มันดูแบบตะการตาดีอะชอบ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ pink moss เนี่ยมีหลายจุดเลยในประเทศญี่ปุ่นให้ได้ดูกัน แต่ว่าที่ชิชิบุเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแห่งเลยที่ในช่วงเดือนเมษานะประมาณปลายๆเดือนเนี่ยโอ้โหเป็นที่แบบนิยมเลยดูจากผู้คนดิ
ครับ อืม ครับ
อากาศนะคะกำลังสบายๆเลยใส่แขนยาวตัวเดียวเนี่ยเดินสบายตรงแถวนี้
ครับ
จริงๆแล้วเราจะเดินคู่กันก็ได้นะ แต่ว่าโหเจอทุ่งกว้างๆแบบนี้พี่ว่านะก็คงอยากจะมีเวลาส่วนตัวถ่ายลงถ่ายรูปเดินเล่นมั่ง
หยิบกล้องรอแล้ว หยิบกล้องรอแล้ว
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ให้เวลาสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเราแยกกันไปเดิน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่ก็มีงานต้องทำนายสั่งมา
เอาละ เอาให้ผ่านนะ
ได้ เดี๋ยวเราเจอกัน
ไม่ผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายฝากก็ได้อ๋อ
อ๋อคือตั้งแต่ที่อุ้มเดินเข้ามานะคะเพื่อนๆประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเนี่ยจากตรงหน้าสถานีเดินเข้ามาก็เห็นแล้วต้นไม้ มีต้นเมเปิลเขียวๆสวยๆมีทั้งซากุระยังพอเหลือให้ดูบ้างบางต้นอืมแต่ก็ยังสวยอยู่เดินมาเนี่ยเราก็เห็นผู้คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยพอมาถึงข้างในแล้วแบบอื้อหือ คือมันกว้างเลยนะเพื่อนๆเนี่ยดูดิ เนี่ย ไป ทั่วเลยจนเห็นภูเขาตรงนู้นเลยเห็นไหม ภูเขาลูกนู้นเนี่ยเขาเรียกว่าภูเขาบุโค คืออยู่เป็น background ข้างหลังให้คนได้แบบว่าถ่ายรูปคู่กับ pink moss เวลาที่เขาจัดแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวนะ ทุกคนไม่มีเดินลุยเข้าไปในหญ้านะ จัดนี่มีทางเดินทางเท้าให้เสร็จเรียบร้อย เก้าอี้นั่ง ไม่ว่าจะนั่งชมด้านบน หรือว่าจะดูชมด้านล่าง จะเดินเที่ยว จัดไว้ให้อย่างดีเลย สมมุติว่าจะถ่ายรูปนะ คืออุ้มยังไม่ค่อยเห็นญี่ปุ่นคนไหนที่แบบโอ้โหเข้าไปขนาดนั้นเลยเงี้ย คือทุกคนก็จะแบบถ่ายอย่างมีระเบียบ คืออยู่ในเลนของตัวเอง ก็ฝากไว้แล้วกันนะคะเพื่อนๆ เวลาที่มานะ มาเที่ยวชม มาชมความสวยงามที่ญี่ปุ่นเขาแล้วเนี่ยก็รักษากฎของเขาด้วยแล้วกันเนาะ
ชอบนะบรรยากาศมันพิเศษนะครับเวลาที่เราเดินดูต้นไม้ที่แบบมันเยอะๆแล้วมันขึ้นพร้อมกันใช่ไหมแล้วเป็นสีชมพูแบบนี้มันดูพิเศษใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ที่คนญี่ปุ่นมาเที่ยวกันเยอะเพราะอย่างที่เห็นเนี่ย พอดอกไม้ขึ้นพร้อมกันเข้ามาเที่ยวกันถ้ามีเทศกาลผมว่าน่าจะมาเยอะกว่านี้อีกและอีกหนึ่งมุมนะครับหลังจากที่เราเดินสุดมุมที่เป็นดอกไม้ไปที่ผมชอบเป็นมุมคือมุมนี้เลยเป็นมุมเล็กๆครับเป็นมุมพักผ่อนที่เราจะเห็นคนญี่ปุ่นเห็นคนที่มาเที่ยวที่เนี่ยมานั่งพักมานั่งคุยมานอนเล่นกับพื้นหรือว่าอะไรแบบนี้ผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีโอกาสมากับแฟน พามาที่นี่นะรับรองว่าหวานชมพูเต็มทุ่งมดทั่วมอสแน่นอน
สวยมาก ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ มาเนี่ยก็อาจจะแบบว่าคุ้นเคยกับที่เขาเรียกว่า pink moss pink moss แต่จริงๆแล้วเนี่ย pink moss เนี่ยนะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเรียกชื่อกันว่าชิบะซากุระที่เขาเรียกว่าชิบะซากุระเนี่ยนะคะก็เพราะว่าคำว่าชิบะเนี่ยมันแปลว่าพื้นดิน ส่วนคำว่าซากุระก็คือตัวดอกมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆดอกซากุระเขาก็เลยเรียกรวมกันมาเป็นชิบะซากุระนั่นเอง สวย สวยเลยอ่ะ
นี่ ระหว่างที่เรามาเดินคุยกันนะครับ ผมมาเจอพิธีกรรายการเราดูดิ มีมุมศิลปินนั่งถ่ายรูปอะ แหมมองไกลๆโอ้โหดูคีนูรีฟดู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  เจ๊ โอ้โหหันมายังหล่อโอ้ตายแล้วเป็นไงรูปได้ไหมที่บอกเจ้านายสั่งมา
โอ้หมื่นกว่ารูป
จริงเหรอ
หมื่นกว่ารูปที่ใช้ไม่ได้
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอรูปหนึ่งแล้วกันอะ
อ่าอ่ารอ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  อ๋อ
ไหนดูได้ได้เปล่า
ได้แล้ว ได้
ดูก่อน
ต่อเลย
โอ้โหเอ้ยอย่างนี้แบบดีหรือกล้องดีอะ
อืม <laughs> แล้วเป็นไงฮะปล่อยให้ไปเดินคนเดียวเป็นไงบ้าง
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
คือพอมาเดินที่นี่รู้สึกเลยว่ามันพิเศษ
อืมอืม
คือเราไม่ค่อยได้มาเจอดอกไม้ที่ขึ้นพร้อมกันเยอะขนาดนี้แล้วเป็นสีชมพูยิ่งมันแปลกตาไงแต่ก็เกิดอาการงงๆเหมือนกันว่า
อืม
ต้นไม้เยอะแยะมากมายมันขึ้นพร้อมกันได้
อืม
อืม
ก็ช่วงที่เรามาเนี่ยนะคะเป็นช่วงประมาณปลายเมษาก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนดอกไม้ต่างๆเนี่ยนานาพันธุ์ก็เริ่มทำงานตอนนี้นี่
อืม
pink moss ทำงานหนักมาก <laughs> คือมันล้นเยอะแต่ว่ามันไม่ได้แออัดนะเพื่อนๆแล้วอุ้มว่าตอนนี้นะสิ่งที่ดีที่สุดเลยก็คือการที่เราสองคนเนี่ยนั่งแล้วก็ชมวิวเดี๋ยวตอนนี้นะคะอุ้มให้พี่ๆตากล้องนะเขาไปตามเก็บบรรยากาศสวยๆแบบนี้เอาไปฝากให้เพื่อนๆเยอะๆเลยละกัน
ครับ อืม ครับ ดี
ในระหว่างที่เราเดินกันอยู่ในทุ่งชิบะซากุระเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมานะ แล้วก็แบบหิวอยากจะมีแบบอะไรกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะ
อืม
เขาก็จะมีโซนขายอาหารอยู่อีกโซนหนึ่ง
เฮ้ยดีเลย
ก่อนกลับเดี๋ยวเราแวะโซนนั้นหน่อยไหม
ดีเดินเยอะ
พี่กับอาหารนี่แบบไปทางเดียวกันมาก
ท้องทำงาน